Unbox คาร์ซีทพกพาตัวดังรุ่น Billy จากแบรนด์ Soonsung กันค่ะ รุ่นนี้ขายดีมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับน้องๆอายุระหว่าง หนึ่งถึงเจ็ด ปี หรือน้ำหนัก เก้าถึงยี่สิบห้า กิโลกรัม เมื่อเปิดกล่องออกมาจะพบกับพนักพิงศีรษะ คู่มือ กระเป๋าพกพาใส่คาร์ซีท คาร์ซีทพกพา วิธีการประกอบเมื่อนำออกมาแล้วให้พับเข้ามาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นดันให้ลงล็อก และการใส่พนักพิงศีรษะ ค่อยๆใส่และกดลงไปแรงๆได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเช็คความเรียบร้อยของสินค้า สายรัดเข็มขัดรุ่นพกพาจะเป็นตัวล็อกแน่นที่ยังปลดล็อกง่ายค่ะ ด้วยระบบป้องกันตัวล็อก ห้า จุดที่ปลอดภัยต่อการเดินทางและการล็อก เมื่อเวลาที่เราต้องการล็อกให้เสียบลงไปแบบนี้ หลังจากนั้นแถบแสดงจะเปลี่ยนจากสีเทาเป็นสีเขียวเป็นอันเรียบร้อยค่ะ และหากต้องการปรับสายรัดให้กระชับหรือหลวม ต้องกดปุ่มนี้ค้างไว้นะคะ ด้านการถอดพนักพิงศีรษะให้ดึงขึ้นมาหนึ่งระดับ หลังจากนั้นจะเจอปุ่มตัวล็อกให้กดไปพร้อมกับการดึงออก หากต้องการสวมกลับก็ให้ใส่กดลงไปแรงๆเหมือนเดิมเลยค่ะ พนักพิงศีรษะสามารถปรับขึ้นได้หนึ่งระดับ หากต้องการเก็บให้ผลักไปทางด้านหลัง พับง่ายเก็บสะดวก และสามารถนำเข้าใส่กระเป๋าพกพาได้เลยค่ะ น้ำหนักเบาเพียงแค่ สี่ กิโลกรัมแบบนี้จะพกพาไปทุกที่ หรือจะเก็บไว้หลังรถก็เหมาะมากๆเลยค่ะ